ไปก่อน เฮานั่นสิให้เพิ่นสองคนนะอธิษฐานมาฮอดพี่ล่ะอยากได้หยังก็อธิษฐานเอาเด้อน้องหลาเด้อ
โดย
โตนะอยากให้สำเร็จหยังอธิษฐานเอาชีวิตการงานว่าความสุขของตัวเองจังซี่นะ แล้วก็เขียนชื่อใส่ผ้านะเขียนชื่อเจ้าใส่ผ้าแดงนี่ปากกาให้เขียนอยู่มานั่งเขียนอยู่โต๊ะพี่เขียนให้เอื้อยตัวนำเด้ออุ้ยตานายเนาะไปๆฉันไป เพิ่นบ่อยากออกกล้องนะครับช่วงนี้ว่าซั่น
ตุ้ยโพด ไอ้ใหม่มาเลี้ยงตุ้ยเลย
เออตุ้ยโพดว่าซั่น
ไอ้มาเลี้ยงตุ้ยเลย
แม่นบ่ บ่ถ้าเจ้าใส่ผ้าถุงมาเจ้าก็บ่ตุ้ยดอกเจ้าสิว่าเจ้าตุ้ยจังไดเฮ้ย อยู่ว่าเป็นครับอยู่มันเทื่อแรก โอ้คนแห้งหลายว่าพุ่นน่ะอยู่ว่าเป็นจังกี้นี่ พาเพิ่นมาซื้อขนมครับมื้ออื่นสิเมื่อป้าเฮาแล้ว เออเอาตัวนี้บ่
โดย
โอ้เอาไว้ๆแบบนี้มันมีแบบมีอยู่ไหน มีแบบเส้นมีนี่ แบบเขาซื้อให้เป็นจังไดสุดก่อนน่ะ
แซ่บ
เสียบโอ้เอาแบบนี้ลองเบิ่งซั่นเออไป พุ่นได้บาทนี่ โซนขนม เฮาน่ะพาน้องมาต่อบัตรครับทุกคนพาสิไลมาต่อบัตร คือมันเบิดมื้อนี้เนาะสิไลเนาะ ก็เลยมาต่อครับ ต่อเทื่อนึงน่ะเพิ่นให้ต่อ3มื้อนะครับมื้อละ100เนาะ ต่อเทื่อนึงก็ต่อได้3มื้อมื้อละ100ทุกคนนี่เสียไป300ครับแต่ว่าหักสิให้น้องเมื่อมื้ออื่นถ้าเฮาบ่ต่อก็ย้านเพิ่นปรับเนาะน้องหลาเนาะ เอาต่อให้มันแล้วซะ กฎระเบียบของเพิ่นคือต่อเทื่อนึงคืออยู่ได้ เพิ่นให้ต่อ3มื้อมื้อละ100ครับ3มื้อก็300ครับโอเคปะไปภูมโนน้องลาปะ ก้างโกบอยู่หันบ่ได้นี่นะ คนงามครับเดินทางพาเพิ่นไปเที่ยวภูมโนรมกันทุกคนเลย สิให้เมื่อมื้อนี้ก็จังได้อยู่ก็เลยอ่ะเมื่อมื้ออื่นซะก็เลยมาต่อบัตรแต่เพิ่นต่อให้3มื้อเลยครับเพิ่นระเบียบการเพิ่นให้ต่อ3มื้อมื้อละ100ครับ300ทั้งเบิดเลยการต่อเนาะถ้าใครอยากต่อก็มาต่อได้เลยครับเพิ่นสิพาเพิ่นไปค่อยบ้านเพิ่นครับเพิ่นสิคิดฮอดบ้านได้นี่ อันไอมอนน่ะไห้และเมื่อกี้นี่เห็นค่อยบ้านไห้น้ำตาไหลลวงเลียงลวงเลียงเลย ป้า พูน
ใหญ่นั่นเนาะ
เห็นบ่สิไลเห็นบ่นะ ใกล้ๆนั่นอยู่กลางแม่น้ำโขงน่ะสิไลนะคือสะพานนั่นล่ะสะพานขามลาวนั่นแหละสะพานเจ้าเมื่อนั่นแหละ
ไปห้ามก็พุ่นเนาะบอก
นั่นครับ พาเพิ่นมาเล่นครับมาเล่นวัดภูมโนจักหน่อยมันสิมาบ่ฮอดเด้เนาะน้องหลาเนาะคำบ่มาเนาะ คำบ่พาสิไลมาก็ซ้ำมาบ่ฮอดแล้ว
กินน้ำกันยะน้ำ
เนี่ยเอาโลดยกโลดยกดำโลด ยกดำโลดน้องหลา แซ่บบ่คือจังได หวานว่าซั่น ขึ้นมาเมื่อกี้นี่นะเมารถได้ทุกคนเด้นี่นะเมารถเดลีได้เมารถแล้วก็ ลืมเอาถุงมาหากใส่ถุงหรือไปได้ <laughs> เมาเวียนหัวที่ซื้อมันบ่
วินหัว
เพราะว่าอันโค้งมันหลายเนาะสิไลเนาะโค้งมันสายโค้งมันขวาเพิ่นก็เลยเมารถกลับมาตั้งแต่บ้านนะก็เมามันบ่ เมื่อมันนี่ซื้อนะเมื่อเด้อซื้อยาแก้แพ้เด้อ กินก่อนสิเดินทางก็กินยาแก้แพ้มันจะบ่เมา วันนี้เพิ่นใส่ผ้าถุงเลยครับสิพาเพิ่นไปถ่ายรูปอยู่นำ นั่นเกาะ พญานาคครับพอพญานาค
ไทยเมืองเซโปนได้มาเที่ยว
พาสาวผู้ไทยฝั่งลาวมาเที่ยวมุกดาหารเป็นครั้งแรกเลยครับพามาภูมโนเป็นครั้งแรกครับพาน้องมอนเป็นครั้งที่สองแต่ว่าน้องสีไลนี่เป็นครั้งแรกก็เลยพาน้องมา เที่ยวมุกเพราะว่าถามมา มุกดาหารบ่มาเที่ยวมุกก็คล้ายๆกับว่าย่านมาบ่ฮอดมุกประมาณนี้นะฮอดได้บัดนี้สิไล ยินบ่ฮอดมุกได้บัดนี้ น้องว่าฮอดตั้งแต่หลายมื้อแล้วอ้ายว่าซั่น <laughs> ความหมายคือถ้ามาบ่ฮอด วัดภูมโนกะสีมาคล้ายๆกับว่าบ่ฮอดมุกเนาะทุกคนเนาะพาน้องๆมาเที่ยวครับทั้งสองสาวนี่ เบิ่งเฮาสิให้เบิ่งหน้าเพิ่นทั้งหน้าเด้อผมมีแต่คนงามๆแต่อันนี้สิเมารถน้อยนึง อันนี้เมารักว่าซั่นเอ้ยบ่แม่นเมาน้ำกินน้ำหลาย <laughs>
เสียงระฆัง
มาเทื่อนึงก็ต้องพาเพิ่นมาเที่ยวครับเพราะว่ามันเป็นนั่นก็เป็น signature ของมุกดาหารเนาะหม่องท่องเที่ยวนี่ก็เลยต้องพาน้องมา ทุกเทื่อเลย สิพาไปลาน พญานาคครับทุกคนครับ ลานองค์ปู่เนาะส่วนมากเพิ่นสิเอิ้นแบบนี้เนาะทุกคน ไปเดินทางสวยเจ้าบ่ย่างออกกล้องตีบ่อยากออกกล้องบ่เดี๋ยวนี้นะ
ยัง บอกว่า มัน
อุ้ยตานายเนาะไปไปฉันไป เพิ่นบ่อยากออกกล้องนะครับช่วงนี้ว่าซั่น
ตุ้ยโพด ไอ้ใหม่มาเลี้ยงตุ้ยเลย
เออตุ้ยโพดว่าซั่น
ไอ้มาเลี้ยงตุ้ยเลย
แม่นบ่ บ่ถ้าเจ้าใส่ผ้าถุงมาเจ้าก็บ่ตุ้ยดอกเจ้าสิว่าเจ้าตุ้ยจังได เฮานั่นสิให้เพิ่นสองคนน่ะอธิษฐานมาฮอดพี่ล่ะอยากได้หยังก็อธิษฐานเอาเด้อน้องหลาเด้อ
โดย
โตน่ะอยากให้สำเร็จหยังอธิษฐานเอาชีวิตการงานว่าความสุขของตัวเองจังซี่นะ แล้วก็เขียนชื่อใส่ผ้านะเขียนชื่อเจ้าใส่ผ้าแดงนี่ปากกาให้เขียนอยู่มานั่งเขียนอยู่โต๊ะพี่เขียนให้เอื้อยตัวน้ำเด้อ เขียนให้เอื้อยมอนตัวน้ำได้
เห็นได้อยู่
ถ้าให้เราเขียนสิบ่เป็นชื่อมอนนะ สิเป็นชื่อแนวใหม่ นี่เขียนใส่ผ้าแดง นี่เขียนชื่อ ใส่นี่เอารถเลย พาเพิ่นมาเที่ยวครับได้ไหนก็มาหาอ้ายหาทรายแล้ว มื้ออื่นเมื่อคิดฮอดนั่งไห้ได้เฮามื้ออื่นนี่ ยินว่าสิไล
น้องหมูป่า
มื้ออื่นนี่เฮาห้องไห้แล้วจุมตัวเมื่อฟ้าเฮา ห้องไห้แล้วมื้ออื่นนี่ ครับเพิ่นพากันเขียนครับ
นี่
ว้าวได้การนี่
มัดยังง่ายๆเลยมัดมานี่เลย
โอ้ มัดแบบง่ายๆเลยครับ
นี่ไม่ชันยากดิ
อันทูบนะอย่าลืมเด้อทูบมันเด้อ ทูบนะเก็บไว้ฮะจุดให้อ้ายนะเด้อ
มือไปจุด
เขามีเลขมีเบอร์หยังก็สิได้ซื้อ
มืออื่นนี่มันชุกเนาะ
แม่น
มือไปจุดเลือดมืออื่น
แม่น แม่นบอกโอ้ยตัวเก่าตัวนั้นจุดได้ยัง
จุดเลย
ตัวนั้นก็บ่ทันจุดอยู่
จุดแล้ว
จุดแล้วเป็นเลขหยัง
1 2
1 2
3
1 2 3บ่ทันได้ซื้ออยู่
ชื่อแล้วไปทื่อเรียกพอออกก็มา
ก็แม่นแล้วให้จุดตั้งแต่เฮิงๆบ่จุดเว้ย
เพื่อกอเพื่อออกก็
ออกยัง
ลืมนะ
ได้ได้ยังปะผูกไปเลยจะผูกไปใส่กันแล้วแต่เจ้า แต่ก็สิป้าไปอธิษฐานบัดนี้ ผูกกิ่งไม้โลดบ่ต้องผูกน้ำมูก็ได้แล้วแต่ดอกวะ <laughs> น้องว่าจะว่าจังได้อายว่าซั่น
พูดต่อเขาก็ได้นี่
ผูกต่อก็ได้ ถูกต่อซื้อไปให้เบิ่งแหน่เด้อ
ต่อซื้อเฮา
บัดถ้าได้เป็นซื้อผู้บ่าวเด้อเฮ้
ซื้อเฮาอย่า คำว่า
บรรยากาศมายามค่ำคนบ่หลายครับได้บรรยากาศเนาะน้องหลานเนาะ ไป ถือป้ายบัดนี้
ไต่คุก
นี่ มีไฟอยู่นะ มาไต่ทูบอยู่นี่เลยแล้ว ถือให้ ถือโทรศัพท์ให้เพื่อนครับผู้สาวภูไท สองสาวภูไทโอ้มาได้บรรยากาศกักบ่มีเลยมีแต่พระกับเณรเพิ่นมาเก็บปัจจัยไปไว้เนาะทุกคนเนาะ ให้ซุ่มเพิ่นอธิษฐานครับ อยากได้หยังก็อธิษฐานเอาเด้อ ไอ้มอนอธิษฐานประมาณชั่วโมงนึงจังสิแล้วเพราะเพิ่นอยากได้หลายอย่างอยู่ว่าซั่น บ่บาปน้องครับหยอกน้อง
งามคักเนาะครับเนาะ
แม่นงาม องค์พญานาคเบิ่งนะครับงามงามเลยทุกคนเลย พาซุมเพิ่นมามื้อนี้ก็มาตอนค่ำพอดีแหละบรรยากาศว่าสิพาไปเบิ่งมาคือสิได้พาไปเบิ่งเที่ยวหน้าพุ่นแหละ <laughs> ค่ำปาแล้ว สิพาเพิ่นไปเลาะแมคโครครับไปซื้อของซื้อข้าวซื้อของซะก่อน ซื้อหม้อหุงข้าวหุงข้าวซื้ออันนั้นเมื่อไว้ให้พ่อให้แม่ใช้คือเฮาไปก็สิได้หุงกินคือเก่า
แม่น
อันนั้นเก็บไว้เด้อเฮ้ยเด้อ สีไล่แล้วบ่เล่นเลขเอามาให้อ้ายก็ได้อ้ายสิมาจุดเลย ใช้ของตัวนะ
นี่
ตัวไปจุดเอง แล้วก็โทรบอกอ้ายแต่ลืมเด้อ ของสีไล่เดี๋ยวเราจะจุดดอก ถือไว้ไปเอาจานไปคืนเพิ่น เป็นจังไดน้องละเป็นจังไดมาเที่ยวจังซี่นี่ เบิ่งแล้วเป็นจังไดการสร้างสรรค์ของเพิ่น
เด
<laughs> ไปย่างเฮาน่ะย่างหัวขวนกันครับกับน้อง โอ้เพิ่นมีหม่องให้นั่งให้นั่นพร้อมทุกคน ไอ้มอนน่ะพาเพิ่นมาเลาะแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเลาะอยู่เด้ออ้ายแต่ให้พาสิไล่เลาะก่อนว่าซั่น เลาะพอได้เที่ยวได้ชมพาน้องมาเห็น จังหวัดของเฮาเนาะแลนด์มาร์คของเฮาเนาะพาเพิ่นมาเที่ยว กะ มื้อนี้ กะสิพาเพิ่นไปซื้อข้าวซื้อของ ลงจากภูไปก็สิไปอันนั้นไปอัน เขาเอิ้นหยังว่าไป แมคโครพาเพิ่นไปซื้อหม้อหุงข้าวเพิ่นแน่พุ่นนะ งามอีหลีเลยครับทุกคนครับ พาน้องสาวมาเลาะเล่นแล้วก็สิไปแมคโครจักหน่อยหนึ่งถ้าพาใหญ่แต่เพิ่นบ่ขึ้น กะเทื่อหน้าจะพาเพิ่นขึ้นพอค่ำแล้วย่านเพิ่นปิดลิฟต์แล้วย่างขึ้นก็ลีนลากแล้วเนาะสิไล่เนาะ หูดับตับใหม่พุ่นแหล้ว กำลังสิสู้ไป <laughs> กำลังสิสู้น้องหลาไปซะเนาะ กับบรรยากาศค่ำๆได้บรรยากาศเนาะมอนเนาะน้องหลาเนาะ
งาม
เพราะว่ายามค่ำเนี่ยแนมเห็นแบบ มันเจริญหูเจริญตาเนาะ
แม่นะ
องค์พระใหญ่เนาะอย่างสวยเลยเนาะน้องหลาเนาะ บรรยากาศดี ถือว่ามาเที่ยวนี้บ่ฮ้อน มาสุกรเป็นจังได
ฮ้อนจะ
ฮ้อนตับแตก
น้ำก็ยาก
น้ำก็อยากมีแต่แนวอยาก มันฮ้อนเด้บ่เป็นตาอยู่บ่เป็นตาเศร้า พาสิไลมาเลาะครับผมพาเพิ่นมาเบิง มุกดาหารมาเบิงหม่องท่องเที่ยวมุกดาหารก็มีหลายหม่องที่บ่ได้พาน้องไปก็ถามว่าพามาเทื่อนี้พาไปเบิดเทื่อหน้าเพิ่นสิบ่อยากมาอีก ก็เลยเทื่อหน้าก็จังไปแกงกะเบ้ากันไปนั่งกินข้าวกินน้ำ อยู่แกงกะเบ้าเนาะทุกคนเนาะ สิพาเพิ่นเข้าแมคโครครับไป หาซื้อเครื่องเมื่อตอนเฒ่าแม่เนาะน้องหลาเนาะ
โดย
ซื้อเพิ่นอยากได้โตอยากได้หยังเกาะ
หม้อหุงข้าว
หม้อหุงข้าวแล้วก็
หม้อต้มน้ำ
กาต้มน้ำมาสั่นกาน้ำร้อนมาสั่น
เป็นจั่งใดเมื่อยบ่ บ่เมื่อยปานใดเนาะ
เฮาน่ะพากันลงมาจากภูแล้วเฮาก็สิพาเพิ่นไปซื้อหม้อหุงข้าวไปเบิ่งหม้อหุงข้าวครับเพราะว่าเพิ่นมานี่เฮาถามเพิ่นตอนเพิ่นไปงานประทาดน่ะ อยากได้หยัง ก็บอกอยากกินหยังก็บอกเพิ่นบอกว่าเฮาอยากได้หม้อหุงข้าวกับกาน้ำร้อนว่าซั่น ได้เมื่อ มื้ออื่นก็พาเพิ่นมาซื้อเลยครับไปน้องลาไป พากันเข้าไป พามาซื้ออยู่แมคโครครับระวังรถเด้อ ระวังรถส้นนะโอ้เพิ่นสิเข้าหั่น ไปไปไปทุกคนยางเข้าแมคโครครับ พาสองสาวภูไทมาซื้อของ โอ้หัวหน้าเราของได้เดียวนี่เราพาเราลุยได้เดียวนี่ โอ้ได้รถอีกบ่เฮ้ยเฮาขึ้นนี่แล้วให้ตู้อยู่ได้อยู่บ่
บ่ได้
ฮะ
บ่ได้
เฮาตุ้ยบ่ขึ้นจังได
เออ
เฮาตุ้ยโพดบ่ เดี๋ยวว่าสิขึ้นแล้วก็สิให้ตู้อยู่หั่นนะ
ได้
บ่ได้บ่ได้ว่าซ่าน ถ้าผู้บ่าวขึ้นได้เฮ้ยอยู่ได้เลยโอ้ยตายแล้วผู้บ่าวขึ้นอยู่ได้เลยว่าซั่น ไปแล้วครับเขาแล้วเขาแล้ว เฮาน่ะบอกเพิ่นว่าเอาไก่ลงต้มในหม้อการหม้อฮ้อนก็ได้อีหลีเนี่ยซับเป็นตอน แต่หักคือสิบ่พากันเฮ็ดดอกวะปะ ไปเลาะโซนทางในพุ่นปะ พาน้องเลาะครับเพิ่นสิเมื่อมื้ออื่นเนาะก็เลยพาเพิ่นมาซื้อกระติกน้ำร้อนแล้วก็หม้อหุงข้าวอันนี้ได้แล้วอันนี้นะ อันนี้เราได้แล้ว เหลือแต่พัดลมเทื่อหน้าเพิ่นเลยจังว่ากัน เที่ยวนี้ บ่ได้ครับถือเมื่อบ่เบิดดอกเบิ่งแล้วสองคนนี่ถือของเมื่อบ่เบิดดอก เพิ่นว่าเฮาถามเพิ่นว่าเอาเมื่อได้บ่ได้ว่าซั่นเอา
อยาก
คนละแพ็ค แล้วก็ไปเอามาม่าไปเอามี มายางมาน้องละอยากได้มีแบบใดก็ยางมา เดี๋ยวไปส้นสวงอ้ายแล้วได้ นี่ครับมี สิเอาไว้ๆขึ้นสิเอาหยังขึ้นสิเอา ยำๆ นี่ครับจอดนี้เลยน้องละอยากได้หยังก็เลือกเอา คนละแก๊ป เอาตัวนี้บ่
เลย
โอ้เอาไว้ๆแบบนี้มันมีแบบมีอยู่ไหน มีแบบเส้นมีนี่ แบบเขาซื้อให้เป็นยังไงสูตรก่อนนะ
แซ่บ
เสียบโอ้เอาแบบนี้ลองเบิ้งสัน ไปพุ่นได้บาทนี่ โซนขนม ไปซื้อขนมให้มุกดาวันแหน่จักหน่อยหนึ่งให้ลูกเจ้าแหน่คนละก้อนห่อนคนละก้อนพอได้เมื่ออมเด้อ ตัวนั้นก็คือกลัววับตัวแท้นี่ก็ได้เว่าหยังกับเสือง่ายๆ พาสาวภูไทเลาะแมคโครครับไอมอนเป็นเทือที่สองสีไลเป็นเทือแรกสีไลนี่เป็นเทือแรกทุกอย่างเลยนะ ว่าสิมามุกมาสวรรค์ฮะ
ใจนั่นกับมาเฮามา นั่นกับมานี่
เทือสองเนาะเฮ้ยลืมสุดก่อนเขามาซื้อกระดูกหมูอยู่เนาะ นี่ของลูกชายเพิ่นมักนะอันนี้ กินอันนี้บ่กินข้าวก็ได้เอารถมา พาเด็กหน่อยมาเลาะห่างขายขนม <laughs> เฮ้ย อยู่ว่าเป็นครับอยู่มันเทื่อแรก โอ้คนแห้งหลายมันพุ่นนะอยู่ว่าเป็นเมื่อกี้นี่ พาเพิ่นมาสู่ขนมครับมื้ออื่นสิเมื่อป้าเฮาแล้ว เลือกขนมเลือกข้าวต้ม
มาก
อันนั้นไหม
เงินทำมีจะด้วย
เออเอาเลย พาเพิ่นมาซื้อขนมละกะ สิเอาไปไว้อยู่เพื่อนละกะสิพากันไปกินหมูกระทะครับ กินหมูกระทะกำลังลงจากภูเขามา
นั่นได้ ตลาดนี่ได้
เออไป ไปพ่อนี่ย่างมาเนี่ยไปได้
พอแล้ว
สิไปตลาดได้มาเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
สิเข้าตลาดได้มาเนี่ย ไปเลย ได้ของตามต้องการแล้วบ่ ครบแล้วมันบ่ ได้ยังแน่ก็เอา หม้อหุงข้าวแล้วก็ ก้าน้ำร้อน ก้าน้ำร้อนได้แล้วได้แล้วไปแล้วครับระวังรถส้นเด้อข้างหน้าเด้อ เบิ่งในหลายทางเข้ามาได้น่ะ ได้ขนมได้มีครับ ไปเดินทางกลับแล้วบาดนี้ สิพาเพิ่นไปตลาดลาตีกันเด้ มอน สิไปซื้อหยังก็ตลาดลาตีน่ะ
ซื้อหมูเด้ง
ไปซื้อหมูเด้ง สิเอาไปต้มกินบ่คือจังได
บอ
<laughs> พาเพิ่นไปซื้อหมูเด้งครับเขาตลาดลาตี
ไปซื้อเสื้อหมูเด้ง
ซื้อเสือหมูเด้งครับทุกคนครับ ไปแล้วไปแล้วบัดนี้เปิดทั้งหลังให้เพิ่นใส่ของก่อนเด้อทุกคนเด้อ ใส่ทั้งหลังเด้อน้องหลาเด้อ นี่ครับ เพิ่นเมื่อก็คิดฮอดเพิ่นแล้วบัดนี้ เมื่อก็คิดฮอดนั่งไห้แล้วเมื่อนี่ คิดฮอดซุ่มผู้แสผู้สาว ซุ่มน้องซุ่มนงมาอ่ะค้นเขาเลย มาจกตากันเด้อเพื่อนพุ่น ของไผเป็นของไผก็ได้ ผู้ดีแหละเงินเหลือจากซื้อของบ่ฮอดพันเหลือจากซื้อของกับผู้ดีเอาเป็นค่าดานเมื่อ แล้วก็เป็นค่ารถเลยเงินก็บ่ได้แตกเหลืออยู่ดอกวาง4 3 4พันอยู่ดอก โอเค เอาไว้ในละน้องมองมอไซค์นะเอาไว้เพิ่นนะ มือเอามือออกเขาสิปิดให้ ตึม ไปขึ้นรถเลย ถามอนก่อนบ่ ไปขึ้นรถเลยน้องๆ ไป เมื่อบัดนี้พากันเมื่อไปเอ้ยโมแมนได้เฮ้ยไปตลาดลาตีเนาะ ไปซื้อหมูเด้งให้เพิ่นซะก่อน พาเพิ่นมาซื้อเสือหมูเด้ง ถ้าบอกว่าถ้าหมูบ่เด้งให้ตัวเด้งเอาเองเด้อวะ พาเพิ่นมาเบิ่งเสือหมูเด้งอยู่ตลาดลาตีทุกคน